แม่รู้ว่าหนูหนูลืมโอเคโอเคลูกครับครับ โอเคลูกปิดแล้วไอเราก็เปิดตั้งแต่เมื่อเช้าเปิดให้อากาศมันถ่ายเทไง ลืม เพิ่นมอบอำนาจมาแล้วค่ะมอบอำนาจให้พี่วัดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้มา สวัสดี กินข้าวแรกแล้วไป ไปกินข้าวแรกก็แกงเห็ดยกมือคืน หน้านี้หน้าเห็ด หน้านี่หน้าเห็ด เบิ่งคลิปอะไรก็มีแต่เก็บเห็ดเก็บเห็ดด้วย อืม ใครกินข้าวกับแกงเห็ดวันนี้ยกมือขึ้น แกงเห็ดไปเก็บเองอ่ะ แกงเห็ดละโงกสดน้ำโกโก้ ตอนนี้ก็ หกโมงจะไลฟ์ประมาณสักถึงหนึ่งทุ่มก็จะเข้าบ้านแล้ว วันนี้จะไม่ไลฟ์ดึกก็จะเข้าบ้าน ข่อยสร้างมีคุกมากินมาสั่นวะ มันเป็นยังไงล่ะมีคุก คุกยังล่ะมีคุกนะ แกงหน่อไม้มาสั่นวะเขาเป็นตาแซ่บใช่ปะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งบ่ พูดแล้วน้ำลายไหลแกงหน่อไม้ร้อนๆนี่ต้องส้มตำนะ ส้มตำที่แบบเราตำเองนะมันจะแบบ มันสิแซ่บเด้อมันสิแซ่บ แกงหน่อไม้ห่อนๆเนาะข้าวเหนียวเนาะโอ้ย บ่มีคำสิเว้าเลย อันนี้ต้มหน่อไม้ว่าซั่นทุเจ้า แม่นหยังบาดนี่ ทุเจ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสามเม่นต่อกันนี่คือกินแต่หน่อไม้แท้บาดนี่ อ้าวหือ ต้มหน่อไม้ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้บาดนี่ โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ คันว่าเราคือสิบ่ใจตรงกัน แม่นหยังบาดนี่แกงปลาหมู เดี๋ยวเดี๋ยวแกงหมูปลาหรือปลาหมู ไม่หมูเป็นปลามันบ่บาดเนี่ยคุณท้องสี จะกินหมูเป็นปลา โอ้หน่อไม้ก็หลายฝนตกจักหน่อไม้เซ่หน่อไม้เซ่ก็ออกหน่อไม้หยังก็ออกเนาะหน้าฝนนี่เนาะ ที่ทางทางขึ้นบึบบับบึบบัดอยู่ เขาบ่ได้ไปแต่งไอ้ ผ้าขาอยู่ ไปต้องไปตัดใบตัดยอดตัดใบมันออกมันจังสะปง มื้อนี้สิบ่อยู่ค่ำเด้มื้อนี้มื้อคืนนี่ไลฟ์สดเพลินๆเลยสองทุ่มกว่าพุ่นน่ะมื้อนี้สิเข้าบ้านไวอยู่แกงเผ็ดหมูอ๋อแซ่บๆเลยเด้อนี่โอ้ยสุเจ้าเว้าไปแนวข่อยหิวข้าวแท้สุเจ้ากับข้าวสุเจ้าก็เป็นตาแซ่บแท้แต่ว่ากับข้าวป้าก็คันว่าแกงเห็ดละโงกนี่ไผก็ไผก็แซ่บได้แต่ว่ามื้อนี้ย่าซีนี่วางยาแล้วเราไปแกงก่อนเราอยากเอาคลิปเราไปแกงก่อนแล้วแต่ว่าแกงฟังเราเว้าแล้วคือบ่กล้ากินน่ะนะแต่ว่าสิไปซิมเบิ่งซะก่อนอยู่เสียดายแหมเบิ่งสีหน้าสีตาเราเราแกงให้แล้วโย่เป็นตาบ่อยากกินเท่าใดจักเป็นแนวเลอใดว่าซั่นว่าเออไม่ได้ไปจ้ะคุณนิดเอ่อเพิ่นมอบอำนาจแล้วมอบอำนาจแล้วอืมมอบอำนาจไปฟังแล้วห้อยหันไปหันมานี่ก็มืดแต่นั่งคุยผู้เดียวอีกเด้นี่นั่งคุยอยู่ออฟฟิศผู้เดียวแล้วก็ย่างมือมืดๆก็บ่บ่บ่ค่อยเป็นตาปานใดได้สิได้เข้าบ้านแต่เว้นอยู่จักหน่อยนี่ไล่จักสิบนาทีจังเมื่อกันไล่ประมาณสิบนาทีค่อยเข้าบ้านทุกคนเออพ่อใหญ่พ่อจักสิหิวข้าวอยู่บ่บางค่ำนี่บางสี่โมงนี่บางสี่โมงอั่นสองผัวเมียอันพ่อใหญ่พลกินนั่นข้าวกะเพราหมูกรอบข้อยไปกินกะเพรากะเพรากะเพราหมึกแล้วอืมแม่นตอนแรกอ๋อตอนแรกท่านท่านทนายจะไปฟังตอนแรกทนายไม่จะมาฟังให้ทีเนี้ยทนายเลยบอกว่าเดี๋ยวทนายมอบอำนาจให้กับพี่นิวัฒน์ไปฟังอืมป้าแตจะเศร้ากรีดยางละบ่อันให้แม่บ้านกรีดอยู่ค่ะให้ให้ชาวบ้านที่กกอกกรีดอยู่แต่ป้าน่ะไม่ได้กรีดแล้วเออมันมันเที่ยวบ่ได้มันไกลโพดกับภารกิจลัดโตหลายโพดขายของแหน่หยังแหน่ถ่ายคลิปแหน่บ่ได้ไปกรีดยางพี่น้องเอ้ยคุณดวงสวยรวยขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจนะจ๊ะอืมบ่แน่ดึกๆก็คันบ่อยากนอนก็สิไลฟ์จริงๆตั้งใจจะไลฟ์ดึกๆแต่ว่าง่วงนอนดึกๆค่อยคือสามทุ่มนี่ค่อยหลับแล้วเด้บางเทื่อน้อยนักที่จะไม่นอนทุกคนเออสามทุ่มนี่ค่อยนอนแล้วพี่พรขอบคุณค่ะสามทุ่มนี่ค่อยนอนแล้วหัวฮอดหมอนแล้วมันหลับพี่น้องเอ้ยจริงๆก็มันไหลหลายทางหลายก็ค่อยแหบค่อยแห้งวะเนี่ย <laughs> อ้าว สุขกันเธอเราเศร้าไปทำไม สวัสดีจ้า ขอบคุณที่คิดถึงนะคะทุกคน เออก็ไปเรื่อยๆชีวิตเราไปเรื่อยๆเดินหน้าค่ะเดินหน้าย่างตลอดย่างบ่เศร้าบ่แง่ <laughs> ย่างบ่เศร้าบ่แง่ พี่พรขอบคุณค่ะ ทำมะเขือกับล็อกกี้อีกนะจ้า เมื่อใครอ่ะ บอก
สองเท่า
สองเท่าสองเท่าเจ้าปัญหา
สองเท่ามาลงคลิป
มาลงคลิป
โอ้ยุ่ง
โหยุ่งเลย
โอ้ข้าวห่อข้าวเจ้านี่ปลาทบาล
เออต้องต้องเอากลับไปด้วยนะเนี่ยนะต้องเอาลงด้วยนะไม่งั้นมดขึ้น
อืม
หมดขึ้น
ใครว่าถ้าไม่มีเพื่อนเขาจะกลับแล้วฉันบอกว่า
อ่าไลฟ์ไปเลยป้า
เขาจะได้ประมาณทุ่มหนึ่งเมื่อคืนเขาไปแล้วมาสองทุ่มกว่าอ้าวว่ะ เขาเข้าบ้านกันหมดแล้ว
เดี๋ยว
มาแล้วคนแกงเห็ด เออ แกงเห็ดใส่แต่ปลาแดกกับหมอ
เออเห็นแล้วบ่
ว่าได้กินแล้วว่าในเมื่อเฮือนจะว่างยาคอยหรอบ่จักเขาบอกว่า เอฟ ซี ฟังอยู่นี่ ยาซีบอกว่าไม่รู้กินได้หรือเปล่า
นะ
แกงเห็ดเอาแกงเห็ดเอาแต่คลิป
บ่แม่นมันสิ มันจะจางมันสิจาง
มันจิจางปลาแดกกับมีเกลือกับมีปานนั้น
นะบ่เพชร ไปเติมมาเด้อ
ป้ายนายมันจิจางว่าซั่นว่า
อย่ามันจางละไปเติมเอา
อยากไปเที่ยวหายังไม่มีใครไปส่งเลยจ้าถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันค่ะ คุณวันเพ็ญบ้านใหม่สวยค่ะวสันวะ อ๋ออันนี้ เป็นเป็นบ้านของมีเดย์เก่าทุกคนแล้วก็อ่า F เอฟ ซี เพิ่นซื้อที่ตรงนี้ไว้ มันก็เลยได้ได้ตรงนี้ด้วยได้บ้านตรงนี้ นะ เออถ้าป้าทำบ้านไม่สวยหรอก
เออได้เหรอ นี่หมุนไหนหมุนหมุน
พอได้พอได้ แต่ก็ทำเป็นร้านทำเป็นร้าน
เอ้าเพื่อนๆเดี๋ยว
แม่นยางละบานนี่
เพื่อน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 มาได้เอาเพชร
เพื่อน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 อยู่แถวนี้ ลุงก็ไอ้วางท่อน้ำอยู่ทุกคน เดินเดินท่อน้ำอยู่ อืม กับเบามืดอยู่ร้านกาแฟหั่นล่ะ แอปเปิลบอกอีหยังเห็นจักแล้ว <laughs> จักมันหยังแล้วมาฮอดกับอีหยังข่อยก็จักสิบ่จักแน่เว้า เออ จักมันหยังดอก เออ คุยกัน ที่แรกว่าสิออกไปแล้วมีหมู่แล้วก็เลยคุยต่อจักหน่อยหนึงก่อน
เมื่อคืนนี้เขาเดี๋ยวป้า
เสียงตะกี้ เสียงยาชีแอปเปิล ยาชีตัดคลิป
อืม
เออ เสียงในคลิปเธอ ค่ะไม่ลา มาอยู่ที่สกลนครค่ะ อ่า แต่ก็เที่ยวกกอกอยู่เหมือนเดิมเที่ยวเอา ศุกร์อ่า ศุกร์กับจันทร์นี่ก็จะกลับกกอก จะแล้วอันนี้แอนว่าบางแนงว่าให้เมื่อกรีดยางได้ว่าซั่นให้เซาทำงานว่าซั่นว่า ว่าสิได้หาพนักงานใหม่เนาะข่อยเนาะว่า ผัวให้เมื่อกรีดยาง โอ้ยพนักงานบัญชีข่อย สิได้หาพนักงานบัญชีใหม่อยู่ เตรียมไว้ก่อน พนักงานบัญชีข่อยบอกว่าผัวว่า อันให้เมื่อกรีดยางนำผัวว่าซั่นว่า ไม่อยากให้เที่ยวแล้วเอ้ยพี่น้องเอ้ยเตรียมหาพนักงานใหม่แล้วข่อย แกงสุกบ่ว่าซั่นว่า
ชู
สุกอยู่ แต่เพิ่นแกงจืดไปก่อนคือจังต้มจืดนี่ล่ะ ไข่แต่ไข่แน่แต่บ่ใส่อันไอ้เต้าหู้ไข่ ใครแอนหรือป้าแอดมินป้าค่ะ แอดมินแอดมินลูกย่าชิ ลูกสาวย่าชิ จ้าไม่ลาขอบคุณค่ะ กับพ่ออันพ่อไปแต่ละมือแต่ละเวทนี่ค่ะบ่ได้ปังปังไปในดอกแต่ว่าก็อยากปังอยู่ <laughs> อยากขายได้หลายอยู่ อ่าแต่ก็พอพอพอได้ค่ะพอได้ แม่ FC มันก็อ่าสนับสนุนสนับสนุน พี่ชายลุงพล ฮะ
ไปโทรมาแล้วนะ
ไอ้เปรี้ยว ไปยัง ไลฟ์สดอยู่ ว่าได เดี๋ยวมันก่อนมันก่อน ไอ้เผลอ อืมอืมอืมจะเบิ่งอยู่เพราะว่าไอ้เพิ่นอันแม่น้อยก็เอาผ้า ผ้าอีโกปินน่ะไอ้ประมาณสิบสองผืนพุ่นล่ะเพิ่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจังว่ากัน อืม ใจเกินห้าหมื่นแล้วอุ๊ยวันนี้ไวยังเลยวันเนี้ย ไม่ ใจเกินห้าหมื่นอ่ะทันตะวันเพิ่งมาสบอขอบคุณจ้ามาของไห้ใส่ข้อแขนข้อเหรอเนาะ ชอบชื่อมากนะสร้อยคอมิตรภาพป้าชอบชื่อมากเลย จ้าคุณแอปเปิลขายผ้าคือสิ่งแรกใช่ค่ะแล้วป้าก็อ่าพอ พอเปิดบริษัทขายพวกสกินแคร์พวกเนี้ยก็ให้อ่าชาวบ้านทำก็เลยไม่ได้ขาย เพิ่งจะมาขายเนี่ย
อ่า
ประมาณสองสามวันนี่แหละ <laughs> ว่าได้เดิน ลุงพ่นต่อน้ำอยู่ค่ะลุงต่อน้ำกับเบามืดกับหลาน ต่อไอ้นะต่อท่อต่อท่อน้ำอยู่อ้อมสวนอยู่ จ้าคุณแอปเปิ้ลขอบคุณค่ะขอยกระสร้างน้ำอยู่สันว่า ขอบคุณค่ะก็ เศร้าขายไปแบบหลายปีเพิ่งจะมาเริ่มอีก อืม ย้ายแมคโครเสร็จ จะไปเที่ยวหาอดเที่ยวคุณเก่งคุณเก่งเก่งครับตกใจที่แรกว่าใหญ่แมคโครนึกว่าใหญ่ห่างแมคโคร <laughs> ก็ติดจำได้อ๋อโอเคโอเคใหญ่แมคโครโอเคตอนแรกตอนแรกเข้าใจก็เลยสิว่าใหญ่ห่างแมคโครฮึงงงฮึใหญ่ห่างแมคโครมาเสียว่านอนนี่บ่สันดอกว่า <laughs> ว่างๆจังมาหากันว่างๆจังมาหากันแต่มาตอนนี้ก็จะได้กินแกงเห็ดอยู่ตอนนี้
วันนี้ก็เฮ็ด เครื่องหมอนะ
เครื่องหมอนึกบ่
แม่นถ้วยบักใหญ่
โอ้เจ้าล่างดีบอกเพราะว่าตอนเก็บเขาเก็บใส่อันกระถางปูนได้ <laughs> ตอน
ล้างดีล้าง ล้างสามน้ำ
นะตอนตอนเก็บเห็ดเก็บใส่กระถางปูนซีเมนต์น่ะนะ
แม่น
ว่ามันยาซีแกงใส่ปูนนี่ค่อยแล้ว
ล้างสามน้ำ เอาเห็ดเพาะอันนั้นซื้อหน่อยหนึ่ง
เออ ใส่เห็ดพออีกแล้วโอ้
ใส่สักน้อยหนึ่งมันนัว
ย พยายามจะฆ่ากระไตข้าง
ดีนะไม่เอาเห็ดขมใส่
โอ้เห็ดขมใส่กับเห็ดละโงกเรียบร้อยเลย
อืม
ส่งแล้วจ้าส่งแล้วนะทุกคน ไปรษณีย์เปิดวันแรกวันนี้ป้าส่งหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
ป้าแตน ไม่อยากได้สีแดงอยากได้สีเหลือง
ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนอ่านอ่านหรือเปล่า
อ่านแล้วแต่อยากได้
นั่นแหละห้ามเปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยน
แล้วทำไมไม่สั่งมา
ฮะ
ทำไมไม่สั่งเขาปิ้งปิ้งปิ้ง
เออพี่ปิ้งมาไม่สั่งไม่เป็นไร
ตอนปิ้งปิ้งน่ะ ล้างเห็ดอยู่ไม่ได้ดู
ห้ามเปลี่ยน ไม่งั้นจะ
ล้างเห็ดจะนึ่งข้าว
มันจะไม่ กฎต้องเป็นกฎห้ามเปลี่ยน
ค่อยนึ่งข้าว
นึ่งข้าวไม่นึ่งข้าวก็บอกห้ามเปลี่ยน
ค่อยก็มาไปดูอ้าวเพลอมันขึ้นหลายได้อันเพลอค่อยกดเข้าไปดูอ้าว
อ่า ขั้นคอที่ลงกลุ่มแล้วย่อ
ดีแล้วค่อยยังได้เว้าทันนั่นนะ
อ่ายังประท่านจะลงไปเวลาแล้ว
แต่เราบ่ได้เบิ่งเราบ่ได้จ้อยซ้ำเลยนะ
ให้เวลาหาโมงครึ่งให้เวลา
นั่นแหละ
เขาใจก็นั่งจุ่มกันอยู่เพราะนั้นอยู่กันยังบ่ตอบเขาอยู่ เบิ้งว่ะคอยไปซองเบิ้ง
ค่อยยาก ค่อย
คอยไปซองเบิ้งพนังคุยจุ่มกันอยู่คอยไล่ไปอ่าอ่าอ่าที่ตอกเคยเขียวเขียวบ้านเขียวบ้านเขียวโอ้
หาผงชูรสกับบริ ดีแล้วค่อยเป็นคนสุดท้าย
ย พากันนั่งจุ่มกันอยู่ก็จัดการเลย
อืม
คุณเพชรบอกอยากกินแกงเห็ดจ้าป้าแตนมาสั่นว่าแซ่บซะเด้อโอ้ยจักบ่ได้ซิมอยู่เว้ยยาซีแกงเขาบ่ได้แกง คุณมณีแก้วแล้วว่าเราเฮ็ดเฮ็ดจืดไว้ก่อน ได้ค่ะได้มามือก็ได้เสื้อน่ะ ได้หมด
เห็นค่ำแล้ว
เออคำแล้ว
เห็นคำแล้วนึกว่าจะไม่ได้ทำภาษาว่าโทรไปหาภาษา
เออคอยว่าอยู่ข่อยเอ๊ะข่อยก็เลยเอาไอ้อันนั้นเดียเขาเขาบอกมื้อเขาเขียนผู้ใดเนี่ยว่าเขาบอกมื้อนั้นน่ะ
อืม
เขาก็เลยโอ้หน้าเดียเขาก็เลยใส่เป็นหน้าเดียเข้าไป
เราว่าเราไปออกไปหน้าก็เลยไม่ได้เน็ต
เสียงอะไร ยาสิเพิ่นเปิดเสียงเจ้ากากขึ้นกากลงอยู่
ภาษา ภาษาเสียงภาษาเราว่าเราไปให้เราว่าเราบ่ได้ยิน
อ่า
เราว่ามาหามาบ้านว่าคำแล้วก็เลยไม่ได้มา
อ่าหนึ่งทุ่มแล้วนะเนี่ย
อืม
จะได้เข้าบ้านแต่วันแล้ววันเนี้ย ภาษาจับปลาได้หลายเด้อว่าซั่นว่า
โอ้
ว่า
ป่งปลาไม่เหลือ
โอ้แปลว่าเพิ่นไป
ปิ้งปลาเนาะ
หลาย
เอาปลาเนาะ
ปิ้งปลาโรยเกลือร้อนๆนะ
กินแต่ขนม
รับชมที่กาญจนบุรีค่ะชัดมากค่ะว่าซั่นอ๋อขอบคุณค่ะ ย่าชีแกชื่ออะไรคะป้า
ชื่อพงสุดา
<laughs> แม่เอแม่เอแล้วซื้อเหรียญพี่น้องเอ้ยเออจนติดปากแล้วแม่อาชิเออเป็นย่าของอาชิเออย่าของอาชิก็เลยเรียกย่าอาชิย่าอาชิมาจนติดปากแล้ว
อืม
ใช่เห็ดที่เราไปเก็บในป่า
กินข้าวแรงหรือยังทุ่มหนึ่งทุกคนกำลังกินข้าวแรงดูท่าเนี่ย
เขาบอกว่า ให้ย่าดีใจเห็ดที่กินได้ในป่าที่เราไปเก็บไว้
ส่วนมากเขาจะกินประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเนาะ กินข้าวเย็นกันใช่ไหม
วันนี้ล่ะใคร เอฟ ซี ล่ะกินได้ไม่เห็ดพึ่งขม
ลูกชายแกชื่อเอไม่ใช่ชื่อเอทันตะวันลูกชายแกชื่อเอสระเอออ่าง
กินได้
อืม
ชื่อเอก็เลยป้าเอ
แต่หลานแกชื่ออาชิ
อาชีพ อาชีพไปถอนฟันเมื่อวาน
ขอบคุณค่ะไฟมันส่องค่ะทุกคนไฟมันส่องจริงๆเขาเป็นคนขี้ร้ายขี้ร้ายดอกแต่ว่าเขาใส่เอฟเฟกต์กันนะ ใส่เอฟเฟกต์จิ้มเข้าไปนี่เขามีให้จิ้มอยู่เนี่ย
<laughs>
เขาจะเอาหน้าสวยหน้าอวบหน้าดำหน้าอะไรหน้าขาวหน้าปิ้งลิงหน้าอะไรเนี่ยจิ้มเข้าไปเนี่ยทุกคนเออป้าก็จิ้มจิ้มเข้าไป ไม่รู้ว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหนแหละ
รีบจะ
เออ
รีบหรือไม่รีบจะไม่ได้ทอดสอดน้ำมนต์เลยวันนี้นะ เออ
<laughs> คุณพงสุดาอ๋อพงสุดาแม่นแล้วคุณลี อืม
คุณลีหูจักเนาะ
<laughs> ผู้ใดละบาดเนี่ย อืม กำลังกินหมี่คุกอันนี้คุณเล็ก คุณเล็กบอกให้ไผบุญนี่ ผู้อื่นบอกผู้เม่นมาบอก <laughs> โอ้เขาลืมท่าปากเลยพี่น้องเลยเรียกเอาดอก ปกติเป็นคนไม่ค่อยไม่ชอบแต่งหน้า
เสื้อ เสื้อเนี่ยก็คิดอยู่ในใจว่าเสื้อกับป้าแตนก็เอารุ่นผู้เจ้าเสื้อได้เนาะ รุ่นไซส์ตัวเองอะนะป้าไทยบ้าน เอาไซส์ตัวเองนี่เสื้อเสื้อกับกางเกงนะ พอดีเลยเอา
สิไปกินแกงเห็ดได้บาทนี่ภูเก็ตฝนตกโอ้
เอ็ก เอ็ก แอล บองเจ้า
ฝนตกมากินมาม่า
L ของค่อย
เอ็กซ์ แอลไม่มี
ฝนตกไปกินมาม่าที่ข้างหน้าต่างบ่
ฮะ
หนูก็ใส่
มันได้ feel เลยเนาะฝนตกไปนั่งกินมาม่าที่ข้างหน้าต่าง
เอ็ก แอลใช่ไหม
L
เอ้ยได้ feel ขนาดนั่งชมฝนตกหน้าข้างหน้าต่างแล้วกินมาม่าไปด้วยตั้งกล่องไปนั่งจักหน่อยนึง
ของค่อยเอ็ก แอล จะให้ลูกแล้ว ให้พ่อเสียไปสิเอาไป
บ่ต้องทาปากหรอกว่าสั่นว่าเอามันสิจะแหละจังซี่เนาะ
พอดีอยู่แล้วเจ้า พอดีอยู่แอล
พวกเจ้าเสร็จหรือยัง
เราน่ะพอดี
จะจะกลับกันหรือยัง
ฮะ
จะกลับกันหรือยังจะได้ไป
ละเมอแล้วบ่เนี่ย
ยัง
ลงคลิปหรือยังเออ
ในลองคลิปอยู่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้อยู่โอ
แมน
บางอ้ย่างมีปัญหามากกว่าป้าไทยบ้าน
ของป้าที่บ้านได้แล้วของค่อยยังไม่ได้
เขาว่าจะไปซื้อไม้หรือไปเครื่องโทรศัพท์เจ้าน่ะไป
แล้วจะไปซื้อไม้อยู่นี่
โอ้ พันนาลมแรงมากประสันว่าโอ้ แต่ว่า เมื่อวานนี้ก็วานอนก็ลมก็แรงแบบแห้งต้นไม้แบบเป็นตะยาดเลยโหนมไปโหนมมาอยู่ จ้าคุณแอปเปิลขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าก็ไปเหมือนกันแหละป้าจะไปกินแกงเห็ดก่อน สิเขาบ้านตะเว้นหมดเลย <laughs> หาแต่คลิปหาแต่คลิป
ไปในบ้านว่าไปทำเลยทำให้ป้าเลยเดี๋ยวมันอันนี้เขาก็ไปก็แขวเลยนะไม่ได้ทาปลาสียังไม่ลึก
โอโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าจะลงไลฟ์ก่อนนะคะก็ถ้ามีจังหวะดึกๆเราค่อยเจอกันใหม่แล้วกันถ้ายังไม่นอน
ตัว ก็เลยมาทำ
เออถ้าเออไอซียังไม่นอนหรือป้ายังไม่นอนนะ ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่นอนเราจะได้เจอกันนะคะ <laughs> ต่างฝ่ายต่างไม่นอนเราจะได้เจอกัน
ลุงน้อยสวมาให้สว
โอเคค่ะทุกคนไลฟ์นี้ประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากๆมีความสุขหลายๆเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ สำคัญคือทุกคนต้องมีความสุข